เตรียมเขย่าบัลลังก์ fortuner hyundai เตรียมเปิดตัว hyundai palisade รถยนต์ SUV ขนาดกลางในประเทศไทยเร็วๆนี้ หลังจากที่บริษัทแม่ hyundai จากประเทศเกาหลีใต้ได้เข้ามารับผิดชอบการทำตลาดรถยนต์ในประเทศไทยเอง ภายใต้ชื่อ Hyundai Mobility Thailand ซึ่งก็ทำให้หลายคนจับตามองว่าทางค่ายจะมีการนำรถยนต์รุ่นใดบ้างเข้ามาบุกตลาดเพิ่มเติม หลังจากการเปิดตัวทำตลาดของ hyundai stargazer Mini เอ็ม พี วี ที่ได้เผยโฉมไปแล้วในช่วงงาน motor show ที่ผ่านมา มีรายงานว่า Hyundai Mobility Thailand กำลังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาองค์ประกอบและความเป็นไปได้ ในการตั้งราคาสำหรับจำหน่ายรถยนต์เพิ่มเติมอีก สอง รุ่นในประเทศไทย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ hyundai palisade ซึ่งเป็นรถยนต์ SUV ขนาดกลางที่จะเข้ามาเป็นคู่แข่งในกลุ่มรถยนต์ พี พี วี ในประเทศไทย สำหรับ hyundai palisade นั้นเป็นรถยนต์ SUV ขนาด Mid-size มาพร้อมกับเบาะ สาม แถว แปด ที่นั่ง โดยถือเป็นเรือธงในกลุ่มรถยนต์ SUV ของค่าย โดยมาพร้อมกับความหรูหราขั้นสุด ตัวรถถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด และเริ่มออกสู่ตลาดอย่างเป็นทางการในช่วงปี สองพันสิบเก้า และล่าสุด Hyundai ได้เพิ่งมีการปรับโฉมใหม่ล่าสุด ซึ่งคาดว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ใช้เข้าทำตลาดในประเทศไทยด้วย การดีไซน์ภายนอกนั้นโดยรวมให้ความหรูหราและมีความดุดัน ด้านหน้านั้นหากมองในแว็บแรก หลายคนอาจจะนึกถึงการดีไซน์ของค่ายรถยนต์ค่ายหนึ่งจากฝั่งของญี่ปุ่น ไฟส่องสว่างแบบโปรเจคเตอร์ติดตั้งข้างละ สอง ดวง พร้อมไฟ Daytime Running Light เส้นตรงแนวตั้ง ด้านข้างตัวรถเพิ่มลุคความหรูหราด้วยล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมตำแหน่งขอบประตู รวมไปถึงมือจับประตูด้วย เสาซีของรถมีการออกแบบให้โน้มไปด้านหน้าเล็กน้อย ช่วยให้พื้นที่หน้าต่างของเบาะแถวที่สามนั้นมีพื้นที่มากขึ้น หลังคาของรถส่วนท้ายนั้นมีความลาดเอียงลงเล็กน้อย ด้านหลังของรถนั้นมาพร้อมกับไฟท้ายทรงเหลี่ยมแนวตั้ง กันชนท้ายสี metal grey ตัดกับสีตัวรถ ติดตั้งโลโก้ฮุนไดพร้อมกับชื่อรุ่น Palisade กลางฝาท้าย ภายในตัวรถนั้นมาพร้อมกับดีไซน์ที่เน้นไปที่ความพรีเมียม มาตรวัดการแสดงผลแบบดิจิตอล พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสอง นิ้ว ตำแหน่งคอนโซลกลางนั้นมีความกว้างเป็นพิเศษ มาพร้อมสวิตช์เกียร์แบบปุ่มกด สวิตช์เปลี่ยนโหมดการขับขี่แบบหมุน รวมไปถึงปุ่มควบคุมต่างๆของตัวรถ เช่นปุ่มเบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮ ปุ่มควบคุมการให้ความอบอุ่นของเบาะโดยสารและพวงมาลัย รวมไปถึงปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศที่เป็นแบบแยกโซนอิสระซ้ายขวา หรือเลือกซิงก์กันแบบออโต้ได้ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังแถวที่ สอง นั้นมาพร้อมกับปุ่มปรับอากาศที่แยกอิสระจากด้านหน้า พร้อมช่องจ่ายไฟ Power Outlet ส่วนเบาะผู้โดยสารแถวที่ สาม นั้น ด้านข้างมาพร้อมกับปุ่มปรับเอนเบาะและช่องชาร์จสมาร์ทโฟนที่เป็น ยู เอส บี Type C ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Hyundai Palisade Minorchange เวอร์ชันที่ทำตลาดในต่างประเทศ จะมีขุมพลังทางเลือกให้ สาม รูปแบบ ซึ่งประกอบไปด้วย เครื่องยนต์เบนซิน วี หก จี ดี ไอ สามจุดแปด ลิตร ความจุ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงแบบ Gasoline Direct Injection หรือ จี ดี ไอ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ เครื่องยนต์เบนซิน วี หก เอ็ม พี ไอ สามจุดห้า ลิตร ความจุ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดแบบ Multi-Point Injection หรือ เอ็ม พี ไอ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ที่ หกพันสามร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบหก นิวตันเมตร ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ และเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองจุดสอง ลิตร เทอร์โบ ความจุ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงแบบ ซี อาร์ ดี ไอ หรือ Common Rail Direct Injection พ่วงด้วยระบบอัดอากาศ อี วี จี ที Turbocharged ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสามถึงสองร้อย แรงม้า ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ โดยทุกขุมพลังนั้นมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อนสี่ล้อ Active On Demand โฟร์ Wheel Drive สิ่งที่น่าสนใจก็คือหลังจากที่ Hyundai Mobility Thailand ได้ศึกษาความเป็นไปได้ในการกำหนดราคาวางจำหน่ายแล้ว ทางค่ายจะมีการทำตลาดด้วยขุมพลังแบบใดบ้าง ระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน วี หก และดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร โดยรายละเอียดเพิ่มเติมนั้นคาดว่าจะมีการเปิดเผย และมีโอกาสที่ชาวไทยจะได้ยนต์โฉมคันจริงภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงสำหรับ Hyundai Palisade คันนี้ น่าสนใจหรือไม่ และหากเป็นการทำตลาดขุมพลังแบบไหนน่าสนใจมากกว่ากัน คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ